อโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขและก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยนะครับผมคำผางพงษ์ทับทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4ไล้ฟ์ประเทศไทยผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้บรรจุขวดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงสอนภูมิคุ้มกันให้มีความฉลาดเพิ่ม NK Cell Natural Killer Cell เซลล์เพชฌฆาตสำหรับสู้มะเร็งได้ 437% เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศสหรัฐอเมริกาผลิตบรรจุและนำเข้าโดยบริษัท 4ไล้ฟ์ประเทศไทยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็นำเอาเรื่องของสุขภาพภูมิคุ้มกันของท่านผู้สูงอายุมาพูดมาคุยกันนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาที่หลายๆท่านนะครับยังหาทางออกไม่ได้ปัญหาของภูมิคุ้มกันที่ลดลงในผู้สูงอายุนั้นถือว่าเป็นปัญหาหลักหรือว่าเป็นปัญหาโดยธรรมชาติแต่ในเนื้อในของธรรมชาติก็ยังมีวิธีทางออกวิธีแก้ไขอยู่นะครับนั่นก็คือนี่แหละครับภูมิคุ้มกันธรรมชาติบรรจุขวดอันนี้แหละคือทางออกที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้กับท่านผู้สูงอายุนะครับคนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวนะครับคำว่าสุขภาพดีเนี่ยมันต้องมาจากระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก่อนหลายคนหลงผิดคิดว่าคนเรานั้นสุขภาพดีไม่ดีไม่จำเป็นต้องไปดูแลก็ได้นะครับเพราะไปเอาประสบการณ์จากคนอื่นมานะครับไปเห็นคนอื่นมาที่บอกว่าบางคนนะอายุมากแล้วหรือว่าถือว่าเป็นคนอายุยืนคนหนึ่งแต่ว่าผู้สูงอายุท่านนั้นนะครับไม่เคยใส่ใจดูแลสุขภาพเลยเหล้าก็กินบุหรี่ก็สูบสูบมาตลอดชีวิตแต่ผู้สูงอายุคนนั้นก็ยังไม่เจ็บไม่ป่วยก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงและก็มีอายุยืนยาวสุดท้ายก็ไปสรุปเอาเองว่าคนเราไม่จำเป็นจะต้องไปดูแลสุขภาพก็ได้อันนี้คือความเข้าใจผิดอย่างมากเลยความจริงนั่นก็คือคนเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่ต่างกันนะครับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนั้นเขาถูกถ่ายทอดมาจากพันธุกรรมการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของภูมิคุ้มกันนั้นมีทั้งฉลาดและก็ไม่ฉลาดนะครับและมันก็ไม่มีมาตรวัดอีกแหละครับว่าคนที่ภูมิคุ้มกันฉลาดเป็นยังไงคนที่ภูมิคุ้มกันแข็งแรงเป็นยังไงภูมิคุ้มกันที่ไม่ฉลาดเป็นยังไงอันนี้เราไม่สามารถที่จะมองทะลุเข้าไปเห็นได้นะครับถ้าเกิดว่าเราเห็นคนที่มีอายุยืนสุขภาพแข็งแรงนั่นก็ยืนยันได้ว่าเขามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับแต่ก็อย่าได้ประมาทเราควรที่จะดูแลสุขภาพและอนามัยต่างๆของเราให้ดีไว้ก่อนนะครับคนเราทุกคนนะครับก็ควรที่จะใส่ใจสุขภาพอนามัยของตัวเองให้มากๆนะครับเพราะว่าความสามารถของภูมิคุ้มกันจำนวนของภูมิคุ้มกันในร่างกายของคนเรานั้นเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้และก็อย่าคิดไปว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองฉลาดพอคิดว่าภูมิคุ้มกันของตัวเองฉลาดก็จะไม่ใส่ใจสุขภาพนะครับภูมิคุ้มกันที่ฉลาดและเก่งถ้าเกิดว่า ในชีวิตเต็มไปด้วยความเครียดอยู่กับสารเคมีขาดการพักผ่อนแบบนี้ภูมิคุ้มกันถึงเก่งแค่ไหนมันก็มีโอกาสที่จะลดลงและก็เกิดโรคได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าพอภูมิคุ้มกันฉลาดแล้วเราจะไม่ป่วยไม่ใช่นะครับภูมิคุ้มกันฉลาดแล้วมันต้องมีความแข็งแรงมันต้องมีจำนวนมากพอนะครับดังนั้นนะครับการใช้ชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะทำให้เรามีสุขภาพดีหรือไม่ดีนะครับทุกๆคนควรที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันใช้ชีวิตให้เป็นมิตรกับภูมิคุ้มกันไม่หักโหมงานจนเกินไปจนลืมสุขภาพของตัวเองการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรกับภูมิคุ้มกันมันก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเพราะมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันไม่ลดลงนั่นเองนะครับทุกวันนี้ภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดเราก็สามารถที่จะสอนให้มันฉลาดได้นะครับด้วยการเพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติเข้าไปเก็บไว้ในร่างกายอันนี้นะครับเป็นภูมิคุ้มกันจากแหล่งอื่นนะครับเป็นการรับมาจากที่อื่นเป็นเหมือนกับว่าเราเอาครูที่เก่งมาสอนภูมิคุ้มกันเราในเมื่อในร่างกายของเรานั้นภูมิคุ้มกันไม่ฉลาดเราก็หาครูเข้าไปสอนนี่นะครับ Transfer Factor นี่คือครูสอนภูมิคุ้มกันของคุณนะครับ Transfer Factor เปรียบได้กับวัคซีนโดยธรรมชาติเมื่อเราบริโภคเข้าไปมันก็จะไปสร้างเป็น Memory Cell สร้างเป็นเซลล์การจดจำเกิดขึ้นในร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายมีโรคอยู่ตอนนั้นนะครับณปัจจุบันของการรับประทานผลิตภัณฑ์นี้มันก็จะเข้าไปเพิ่ม NK cell เพิ่มภูมิคุ้มกันเพิ่มไซโตไคน์เพิ่มกิจกรรมในการสู้กับโรคให้กับร่างกายของคุณนะครับคุณไม่ได้โดดเดี่ยวคุณยังจะมีภูมิคุ้มกันของคุณคอยสู้กับโรคผนวกกับการดูแลที่ดีของคุณหมอโรงพยาบาลและการพักผ่อนมันก็สามารถที่จะทำให้คุณหายจากโรคได้เร็วนะครับผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นะครับโดยเฉพาะ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นี้นะครับผลิตภัณฑ์นี้ผลิตบรรจุโดยบริษัท 4ไล้ฟ์ Research จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทแห่งระบบภูมิคุ้มกันหรือที่เรียกว่า The Immune System Company เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผลิตในเมืองไทยซึ่งคุณภาพสามารถที่จะกระตุ้น Natural Killer Cell ได้ 437% แล้วก็เพิ่มได้เร็วภายใน 2 ชั่วโมงด้วยนะครับ NK Cell ที่เพิ่มขึ้นเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะคือมันสามารถที่จะทำงานได้ทันทีเมื่อได้พบกับเชื้อโรคหรือว่าสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อร่างกายโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งนะครับเมื่อคุณบริโภคเข้าไปถ้าเกิดว่ามีมะเร็ง NK Cell เนี่ยจะไม่รั้งรอจะไม่รอคำสั่งจากเซลล์ภูมิคุ้มกันตัวไหนเลยนะครับเมื่อเจอมันก็จะบุกทะลวงเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งได้เลยนะครับเป็นการสร้างพิษเป็นการเพิ่มศัตรูของมะเร็งเข้าไปสู่ในร่างกายของเราเมื่อ NK เซลล์เยอะมันสามารถที่จะกำจัดแล้วก็ทำลายเซลล์มะเร็งอันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการรักษาโรคมะเร็งได้เป็นอย่างดีนะครับการรักษาโรคมะเร็งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปหวังพึ่งเฉพาะ การผ่าตัดใช้แสงทำคีโมนะครับเพราะว่าผู้ป่วยมะเร็งหลายคนเสียชีวิตก็เนื่องจากว่าในขณะของการรักษาภูมิคุ้มกันไม่เพิ่มหรือว่าหลังการรักษาแล้วภูมิคุ้มกันก็ไม่เพิ่มสุดท้ายมะเร็งก็ลุกลามขึ้นมาใหม่ดังนั้นผู้ที่จะหายจากโรคมะเร็งได้คือผู้ที่สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองพอเพิ่มภูมิคุ้มกันได้มะเร็งก็จะหายไปสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับคุณสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจ4ไล้ฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
4Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within 2 hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. 4Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune IQ. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where 4Life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try 4Life Transfer Factor products today to raise your immune IQ.